อรุณสวัสดิ์ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องเกมนี้กันนี่เกมนี้น่าจะเป็นเกมใหม่นะเพิ่งน่าจะออกมาไม่นานเหมือน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาจากเอเซนช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็วันนี้ได้แล้วเราได้แล้ว ได้เกมเร็วกว่าเขาบ้าง อันนี้ชื่อ Rats of Wistar แปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณหนูทดลองป่ะ น่าจะเป็นพวกหนูทดลองเนาะเกมเป็น อ่ะดูกล่องก็artwork ก็จะเป็นแบบ ดูน่ารักอะ่ะผิดกับปกติค่ายเนี้ยไอ้คลานิโอเนี่ยมันจะออกแนวแบบอึมครึมอึมครึมหน่อยเนาะอะไรอย่างนี้ ผลงานการออกแบบก็เป็นคนนี้เลยเนี่ยซิโมเน่ลุยซินีแต่วันนี้มากับอีกคนหนึ่งชื่อ อันนี้เราอาจจะไม่คุ้นเลยจริงๆ ปกติเขาก็จะออกแบบกับคู่กับคนอื่นเนาะอะไรอย่างนั้น แต่วันนี้เขา เปลี่ยนคู่แหม ก็เป็นแก๊งอิตาลีเนาะอ่ะ รอบกล่องก็เป็นธีมประมาณนี้แหละ เป็นหนูเป็นบอร์ด เป็น worker placement เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง โอเค เสร็จแล้ว มาดูข้างในกล่องกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้าง ตึงๆ โอเค ก็ rulebook เนาะ rulebook ก่อนเลย ก็โหหน้าแรกนี่คือเป็นเรื่องราวเลย The Sun Watch โอ้โห ยาวขี้เกียจอ่าน อ่านไม่ค่อยออกด้วย ข้ามไปเลย ไปดูวิธีเล่น คอนเซปต์เกม เอ๋ ทำไมเปิดมาเป็นภาษา ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ่ะ ดูดิ Preparation เอ๋ เอ๋ อ่ะช็อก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  เฮ้ย ไม่ดี กล่องมันก็ภาษาอังกฤษปะ ไม่นะ หรือยังไงคือหรือกฎมันสั้นมาก จนแบบ มันมีภาษาอังกฤษรวมอยู่ในเล่มเดียวกัน เออ ซีเดเดเราไม่มีเลยอ่ะ แล้วก็ เป็น อ่ะ ช็อกไป แล้วก็เป็น solo mode อันนี้น่าจะเป็น bug ของเกม แต่ solo mode เนี่ย ก็ข้างในเป็น ภาษาอังกฤษเนาะ ก็พูดถึงการ setup gameplay อะไรอย่างนี้ โอเค สะเทือนใจเจอ bug อ่ะเดี๋ยวเราลองแบบเดาๆกันก่อนแล้วกันว่าแบบเฮ้ยแบบ มันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ คือหน้าแรกหน้าหนึ่งหน้าสองนี่คือจะเป็นภาษาอังกฤษแต่หน้าสามเป็นต้นไปเนี่ยมันกลายเป็น เดาไม่รู้เหมือนกัน ภาษาอิตาลีอะไรประมาณนี้ สักอันหนึ่ง ก็เป็น setup ไปเนาะ แล้วก็ วิธีการเล่นเหรอเล่นกัน 5 รอบนี่อุ้ยนี่เก่งภาษาอังกฤษเก่งภาษาต่างประเทศด้วยเหมือนกัน 5 รอบมี 2 phase two phase อะไรอย่างนี้ทำอะไรบ้าง ใช่ไหม ก็น่าจะแบบ worker ไปคืออ่านมาประมาณคร่าวๆว่าเหมือนไปทำ action อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น่าจะแต่ละ action มีอะไรมีการ์ดด้วย เสร็จแล้วก็จบเล่น 5 รอบเหรอเนี่ยเติร์ดเติร์ดเติร์ดแล้วก็คิดคะแนนจบแล้ว จบเลยจบซื้อจบเพเพราะว่าเล่นไม่เป็น เดี๋ยวต้องไปเคลมอีกแล้ว วันก่อนก็มีเคลมไปเกมหนึ่งคือของไม่ครบก็คือไอตัว Age of Innovation อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็ส่งมาให้เนาะ ซื้อกับร้านในไทยแต่ว่า ก็เหมือนเคลมร้านในไทยแล้วก็เคลมที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาให้พอดีเขาบอกของไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปเคลม ต่างประเทศ อันนี้การ์ดดึงๆ ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องไล่ดู component <laughs> อีกแล้วเพราะปกติคือเราแกะเสร็จเราก็จะดู component ว่าไอ้ component ครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบหลังจากที่เราเก็บใส่กล่องนะคือแกะเสร็จแล้วก็เอามากองๆแล้วก็ไล่เช็คว่า component มันครบหรือเปล่าเพราะบางทีมันก็เป็นไปได้ที่มันจะหายไปเฮ้ยอันนี้เป็นแบบ เป็นตัวแพ็คที่เป็นแบบ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวให้หยิบไปดูก็คือเกมนี้มันจะมีเหมือนเป็นตัวจานหมุนกลมๆตรงเนี้ยใช่ไหมอันนี้เพราะนั้นคือแบบมันต้องมีตัวแกนที่เอาไว้ยึดเพื่อให้จานนี้มันหมุนได้เดี๋ยวทำให้ดู ก็มี โทเค็นหนูนะเป็น worker placement อันนี้เป็นของผู้เล่นแต่ละคน เพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นได้ 4 คนใช่ไหมมีโซโล่ด้วยเล่นได้ 4 คน ก็ มีคนละ 9 ตัวเนาะ มีถุงพลาสติกมาให้ กองหนึ่ง โอเค แล้วก็มี Metal นี่เป็น Metal Token เป็นคล้ายๆเกียร์เนาะเห็นไหม และนี่กลมๆเลย disc disc กลมๆนี้สำหรับของ player แยกไว้ก่อนของ player ไอ้ที่มีหลายๆสีนี่ของ player อันนี้ก็เป็นตัว chief อ๋อเป็นหัวหน้าหนู หัวหน้าหนูนี่ component นี่คือจะแบบ ดูเป็นตัวหนูมาเลยนะ เจ๋งดี ส่วนไอ้หนูลูกจ๊อกก็แบบเป็นตัวเล็กน่ารักอ่ะเหมือนอารมณ์ในเกม Root เลย อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นอะไร wood เมื่อกี้มีเหล็ก อันนี้เป็น wood อันนี้เป็น cube ธรรมดาสำหรับ player อันนี้เป็นอะไร เป็นเต็นท์เหรอ เป็นเต็นท์เล็กๆ อารมณ์แบบเหมือนสามเหลี่ยมเล็กๆนะ การ์ด มีการ์ดอ๋อยัง มีอะไรอ่ะ มีดำๆด้วยเป็นโทเค็นเล็กๆดำๆอันนี้น่าจะเป็นแบบ common component ที่เขาบอกไว้ในนี้ นี่เป็นการ์ดอ่ะหยิบการ์ดออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่การ์ดอีกทีหนึ่งนี่ไง อันนี้คือเป็นตัววิวที่เอาไว้หมุน มันก็เลยมีตัวหมุดตรงกลางเนี้ยมาให้ แต่อันนี้จะเป็นหมุดเหล็กเนาะ บางเกมแบบมาให้แล้วแบบใส่ยากอ่ะเจ็บมือเลยไอเกมวอยอ่ะใส่แล้วเจ็บมือมันพอดีอ่ะ มันก็เลยต้องแบบกดแก๊ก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 เข้าไป อันนี้ อันนี้คือเป็น Player Board ของผู้เล่นแต่ละคน ไม่ได้มีความ แตกต่างหรือเปล่า ถ้าดูไวๆก็คือไม่ต่างนะ ข้างหลังก็เหมือนข้างหลังก็เหมือนกัน คือแบบไม่ได้มีสีแยกว่าอันนี้เป็นของplayer สีอะไร ก็มี punch board นี่ punch board ที่1 2 3 4 บอร์ด player board มันเอาไปอยู่ข้างล่างเนาะ player board โอ้ยใหญ่เลยอ่ะ player board เป็น player board น่าจะมีด้านเดียวนะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามันเป็นดำเนี่ยเห็นไหมด้านหลังมันเป็นสีดำ ก็น่าจะมีด้านเดียวคือเล่นกี่คนก็ใช้ด้านเดียวอ๋อไม่ใหญ่ ก็ใหญ่นี่ว่าเป็น2x3คือมันยาวอ่ะ เนี่ยอึ๊บโอ้โห นี่ประมาณนี้ยาวๆอย่างนี้ แล้วก็นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะ ยาวมาก เป็นห้องแลบหนูทดลอง <laughs> มันมีหมุดตรงกลางนี่ก็ให้เราเอาไอ้ตัววิวเมื่อกี้อ่ะที่เป็นกรงล้อไปใส่ ก็คงต้องเจาะรูนิดนึงเนาะ โอเค หมดแล้ว punch board ก็ ความ ใหญ่ๆก็คงไม่ยากอยู่แล้วแหละก็แกะๆไป เนาะ ก็ รู้สึกดีงามกว่า ของ เกมอื่นของค่ายนี้เพราะว่า punch board ดูมีความหนาอย่างไอตัวบาแลกเนาะที่ตอนแรกแบบมีดราม่ามีปัญหาเยอะเพราะว่ามันอ่อนแล้วมันต้อง ตัวที่มันหมุนๆอ่ะมันต้องใช้งานเยอะอะไรเงี้ยวาง component ลงไปแล้วมันไม่ work อะไรเงี้ย อ่ะส่วนนี้ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยแล้วก็ลืม มีตรงกลางอย่างเงี้ยต้องระวังนะ เราก็เลยแบบพยายามจะแกะเราก็นั่งเช็คทุกครั้งอะไรเงี้ยตอนหลังจากที่แบบแกะเสร็จแล้วเอาใส่กล่องอะไรเงี้ย ประมาณนี้กับการแกะส่วนเรามาลองดูการ์ดเนาะ การ์ดนี้เขาก็ มีที่ให้ดึง ดีงาม พลาสติกก็แยกไว้เนาะเอาไปเป็นขยะรีไซเคิลอีกประเภทหนึ่งได้ โอเค การ์ดบางอ่ะการ์ดบางเชียบเลย จับแล้วรู้สึกถึงความบางเพราะนั้นใส่ซองแต่ยังไงก็ใส่ซองทุกเกม หรือเปล่าหลังๆบางเกมก็ไม่ค่อยได้ใส่ อ่ะอันนี้เป็นอะไรอ๋อ Basic Invention อันนี้เป็น Basic Invention ก็คือด้านหลังเป็นรูปนี้เนาะเป็นรูปแบบ ไฟฉายอะไรอย่างนี้แล้วก็มี Advanced เนาะ Advanced ก็คือเป็นสีเหลืองBasic ก็คือแบบเป็น สีฟ้าธรรมดาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เห็นไหม Advanced กับ Basic เนาะประมาณนี้ ธีมดูสดใสคือแบบ artwork ดูสดใสมาก อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันไม่แกะละกัน เดี๋ยวไว้ค่อยแกะทีหลัง นี่ก็เป็น invention คือแบบการ์ดเยอะ อ่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไร เป็น home เป็น mission card อะไรเงี้ยเหรอ เล็กๆ มีไม่กี่ใบ น่าเสียดายที่เราอ่านภาษาอิตาลีไม่ออกนะคิดว่าเป็นอิตาลีไปก่อนแล้วกัน ไม่งั้นเราก็จะพอแบบคร่าวๆได้เนาะว่ามันเป็นยังไง ตึงดึงอ่ะ artwork น่ารักอ่ะ คือแบบ เป็นเกมหนูแบบ <laughs> แต่คือเข้าใจว่าความโหดมันจะไม่น่ารักเหมือน artwork ของเกมนี้นะ ลองไปดูว่า weighting น่าจะสูงอยู่เกมนี้ Rats of Wistar โอเค ประมาณนี้กับ component ทั้งหมดก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวติดให้ดูใช่ไหม ว่ามันติดยากแค่ไหน ติดแล้วมันจะเก็บยังไงอ่ะ ติดแล้วน่าจะเก็บยากอ่ะ อย่างเงี้ย เพราะมันพับมาอย่างเงี้ย เวลาใส่กล่องมันจะใส่ไม่ได้ แยกเลย ต้องติดด้านนี้ด้วยโอ้โหยากจริง อันนี้ก็ติดแล้วกัน เพราะแม่งจะทำให้แบบ มันต้องถอดเข้าถอดออก เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงให้มาเป็นไอ้พุกอันเนี้ย แต่ก็ไม่ดี ไม่ดีคือปัญหาคือเวลาเราต้องหยิบเข้าหยิบออกอ่ะ มันต้องอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเข้าเอาออก ถอนอันเนี้ย เดี๋ยวสุดท้ายก็อาจจะหาย โอเค ประมาณนี้กับ Rats of Wistar เดี๋ยวเราขอตัวไปเคลม Blue Book ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราถ้าใครเล่นเป็นก็แนะนำมันเข้ามาหรือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเราเล่นเป็นเดี๋ยวเราก็จัดทำคลิปมาว่ากันว่าเกมนี้เล่นยังไง เจอกันใหม่เกมหน้า บาย